สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาทำคลิปในรูปแบบสไลด์กันอีกครั้งหนึ่งเนาะจริงๆห่างหายไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าไปเรียนสิ่งนี้มาค่ะ ทุกคนไปเรียน Bootcamp Valuation Class มานะคะทำวิเคราะห์หุ้น คล้ายๆ กลายร่างเป็นนักวิเคราะห์ใน 6 สัปดาห์นะคะ ก็ค่อนข้าง กินพลังชีวิตแล้วก็กินเวลาไปพอสมควรนะคะ เป็นคลาสจากทางคุณแอนดรูสตอร์นะคะประธาน CFA ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็สนุกมากนะคะ เป็นคลาสที่สนุกแต่ว่าใช้เวลาเยอะก็เลยทำให้ไม่ได้มีเวลามาทำสไลด์ในแนวแบบให้ความรู้แบบจัดเต็มแบบนี้กันเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาในช่วงของเทศกาลภาษีนั่นเองปุ้นก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องของการคำนวณวงเงินการลดหย่อนภาษีเนี่ยมาเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่คนถามบ่อยนะคะ คือกลุ่มสินค้าที่เป็นการเงิน วันนี้เริ่มต้นที่กลุ่มสินค้าเกษียณกันก่อน พวกกองทุนรวมต่างๆนะคะ กองทุน SSF กองทุน RMF อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมาคุยกันว่าเวลาเราจะคำนวณเพื่อรู้วงเงินสูงสุดที่เราจะซื้อได้เนี่ย เราจะคำนวณยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น flow แล้วก็ความรู้ที่เราจะต้องรู้ก่อนเนาะว่าโอเค ถ้าเราจะคำนวณให้เป็นต้องรู้ข้างในมันก่อนว่าข้างในอ่ะมันมีวงเล็กในวงใหญ่ทุกคน อันนี้คือวงใหญ่ วงใหญ่อ่ะ 500,000 บาทนะคะ จะรวมกันยังไงก็ได้ในแต่ละวงเนี่ย สุดท้ายแล้วทุกวงรวมกันในวงเล็กๆ5ตัวเนี้ย5อันเนี้ยห้ามเกิน 500,000 บาทนะคะ แล้ววงเล็กแต่ละตัวมีอะไรบ้าง วงเล็กแต่ละตัวมีสินค้าการเงินทั้งหมด 5 ตัวนะคะ 1 คือกลุ่มที่เป็นพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบข.กองทุนครู จริงๆแล้วอันเนี้ยระบบมันใกล้เคียงกันมาก เพียงแค่ว่าถ้าเปลี่ยนอาชีพ ชื่อเรียกมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีกองทุนกลุ่มนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะการจ้างงานเนาะ สำหรับใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะสำหรับใครที่เป็นฟรีแลนซ์เราก็จะมีกองทุนการออมแห่งชาติอีกอันนึงนะคะ อันนี้ออกใหม่มา ใครที่ไม่ได้ออมผ่านระบบประกันสังคม ก็สามารถมาเลือกออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอช.นี้ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะ ประกันบำนาญเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในวงเกษียณนี้เหมือนกันนะคะ ชื่อเป็นประกันแต่ตัวมันเป็นการคล้ายๆเป็นการซื้อระบบบำนาญข้าราชการนะคะ ก็เลยมาอยู่ในกลุ่มเกษียณนี้ด้วยนะคะถัดมาค่ะ RMF กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวงที่เกิดมาเพื่อรองรับการเกษียณอายุโดยแท้เลยนะคะ แล้วก็น้องใหม่ค่ะ SSF กองทุนรวมเพื่อส่งเสริมการออมระยะยาวนะคะ อันนี้ก็ออกมาใหม่เหมือนแทนตอน LTF ยุคนู้นเนาะ แต่ว่าเงื่อนไขมันก็จะเปลี่ยนไป แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวล 5 ตัวนี้เป็นน้องน้อยเป็นวงเล็กนะคะ ที่ต้องจะคำนวณเนี่ยอยู่ในวงใหญ่ 500,000 บาทเมื่อรวมกันแล้วอ่ะคือห้ามเกิน 500,000 บาทนะคะ คราวนี้ปุ้นพาไปดูโฟลว์วิธีการในการคำนวณนะคะ ว่าเวลาเราคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเราเอาเพดานมาตั้งก่อนค่ะ เอาเพดาน 500,000 มาขึงก่อนเนาะ ว่ารวมกันห้ามเกิน 500,000 เนาะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ถัดมาค่ะเราก็มาดูว่าแล้วเรามีสินค้ากลุ่มข้อ 1 หรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้อ1จริงๆมันคล้ายๆกับว่าเป็นระบบที่ กึ่งบังคับออมนิดนึง แม้ว่าชื่อมันอาจจะเป็นภาคสมัครใจในรายตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอเราเข้าไปอยู่ในระบบที่เขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ในระบบนั้นไปโดยปริยายอยู่แล้วนะคะ ก็เอากลุ่มนี้มาตั้งก่อนนะคะว่าการจ้างงานของเราเนี่ยมีกลุ่มเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราอาจจะไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกจ้างเราก็อาจจะมีอันนี้แล้วแต่แต่ละท่านนะคะ ว่ามีหรือเปล่าเนาะก็เอาพวกนี้มาตั้งก่อนนะคะ ถ้ามีเอาตรงนี้มาคิดก่อน เพื่อดูว่ารวมกันทั้งหมดห้ามเกิน 500,000 นั่นเอง เอาตรงนี้มาตั้งก่อนนะคะทุกคนอ่ะสมมติเคสว่าอันนี้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 5% ละกันนะคะ สมมติว่า 5% นะคะ step ถัดมาเนี่ยก็ต้องมาดูค่ะว่าโอเคแล้วเราแบบมีการซื้อประกันบำนาญเอาไว้ไหมนะคะ ประกันบำนาญเป็นประกันที่เราซื้อเองจ่ายเอง จ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆในระยะยาวนะคะ ในช่วงที่ทำงานอยู่ แล้วเพื่อรอที่จะรับบำนาญตอนอายุเยอะๆ 55 60 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าตัวนี้คล้ายกับเป็นการซื้อระบบบำนาญของข้าราชการให้กับตัวเองนะคะ แต่เราออมเองซื้อเองอย่างเงี้ย อันนี้คือประกันบำนาญนั่นเอง ตัวประกันบำนาญเขามีวงของเขาอยู่นะคะ คือ 15% ของรายได้ แต่ไม่เกิน 200,000 บาท อันนี้แหละค่ะที่ปุ้นเรียกว่าวงเล็กในวงใหญ่เห็นไหม อันนี้คือวงเล็ก คือวงของตัวเองนะคะ วงเล็ก จริงๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็มีนะ นี่ไง 15% เงี้ย แต่ไม่เกิน 500,000 กอช.มีสูงสุด 13,200 บาท อันนี้คือวงเล็กนะคะ เรียกว่าวงเล็กในวงใหญ่อ่ะข้อ 1 ข้อ 2 ถัดมา checklist ตัวเองนะคะว่ามีไหม ถ้าไม่มีก็ลงมาอีก มาดูแล้วว่าโอเค แล้วเราเนี่ยสามารถซื้อ LTF ไม่ใช่สิยุคเก่าแล้ว RMF SSF ได้เท่าไหร่นะคะ ยังติดเลข LTF อยู่เลยนะคะ RMF SSF ได้เท่าไหร่นะคะ โดยที่ RMF เนี่ยเขาก็มีวงเล็กของเขาก็คือ 30% นะคะ แต่ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือวงเล็กของเขาก็มีการคุมเอาไว้ว่าไม่ให้เกิน 500,000 อยู่ดีนั่นแหละ อันนี้คือตัว RMF เนาะ ส่วน SSF ก็มีวงเล็กของเขาค่ะ วงเล็กของเขาคือ 30% แต่ไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเองนะคะ จะมีวงเล็กในวงใหญ่เนาะ นี่คือคอนเซปต์นะคะ ความแตกต่างกันระหว่าง RMF กับ SSF นะคะ คือ RMF เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อรองรับการออมเพื่อการเกษียณอายุโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ก็เลยมีการคล้ายๆว่าบังคับออมอ่ะ เหมือนพอเราเริ่มซื้อแล้วอะค่ะ เราควรที่จะซื้อต่อเนื่องทุกปี ถ้าจะเว้นจริงๆ เว้นได้แค่ปีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ปีที่ 1 ซื้อ ปีที่ 2 เว้น ปีที่ 3 ต้องกลับมาซื้อนะคะ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าผิดเงื่อนไข แต่จริงๆอ่ะปุ้นแนะนำว่าถ้าเริ่มซื้อแล้วก็ปีหนึ่ง500 บาทก็ได้ค่ะ ตอนนี้มันไม่มีขั้นต่ำแล้ว เริ่มซื้อก็ปีหนึ่ง500 บาทซื้อไปจะได้ไม่มีปัญหาปวดหัวนะคะ แต่ RMF เนี่ยมีเรื่องของการถือครองนิดนึงก็คือว่าจะต้องถือครองกองทุน RMF ไปจนถึงอายุ 55 ปี แล้วก็จะถือครอง RMF ก้อนแรกเนี่ยคือเริ่มต้นออมในระบบของ RMF เนี่ยมาไม่น้อยกว่า 5 ปีนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าใครที่อายุน้อยๆเนี่ยถ้าเริ่มด้วย RMF เนี่ยก็จะต้องถือที่ยาวกว่านะคะ แต่จริงๆมันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันทำให้การออมเกษียณของเราเนี่ยมันเป็นการออมระยะยาวโดยแท้จริงนะคะ เราไม่มีการเอาเงินออกมาเลยสักกระบาทเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าออกมาก็จะโดนค่าปรับทางภาษีนั่นเองนะคะ มาที่น้องใหม่นะคะ SSF คือ SSF เนี่ยเงื่อนไขของเขาค่อนข้างง่ายนะในการถือครอง คือถือ 10 ปีแบบวันชนวัน ซื้อวันนี้นับไปอีก 10 ปีอ่ะถือยาวไป 10 ปีนะคะ ถึงจะขายได้ ซื้อกองสมมติว่าเป็นแบบว่าเราซื้อกองแรกวันที่ 1 ใช่ไหม ก็จะครบในอีก 10 ปีข้างหน้าของกองแรก มันจะวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเรื่องของการถือ SSF นะคะ วันนี้ก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าถ้าเกิดเรามีเคสสักเคสหนึ่งเป็นอาจจะแบบมีสินค้าการเงินหลายๆตัว เราต้องการรู้ว่าวงเงินในการซื้อ LTF เอาอีกแล้ว RMF SSF นะคะ ของเราสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ ปุ้มก็เลยทำตัวเลขมาให้ดูนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสูงสุดตามนี้นะคะทุกคน แค่เป็นเพดานให้เรารู้ว่าโอเค เราห้ามซื้อเกินนี้ เพราะถ้าเกิดเราซื้อเกินอ่ะ อันนี้มันอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างสัก2เคสพูดให้ฟังแล้วกันเนาะ สมมุติว่ามีเงินเดือนเดือนละ 30,000 บาทนะคะ ทั้งปีมันคือ 360,000 ใช่ไหมคะ คิดซะว่ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 5% ก็ 18,000 นะคะ 5% อันนี้ก็ยังไม่เกิน 500,000 เห็นไหม เพราะว่า 5% นะคะ สมมุติว่าซื้อประกันบำนาญเอาไว้เบี้ยประกันปีละ 20,000 บาทนะคะ อยากรู้ว่า SSF IMF ซื้อแม็กซ์สุดนะคะได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นว่าแสนกับอีก 8,000 มันคือ 30% ของเงิน โทษทีค่ะลากผิด ของเงิน 360,000 เห็นไหมคะ อันเนี้ยแสนกับอีก 8,000 มันคือ 30% เพราะว่าเมื่อรวมกันทุกตัวแล้วอ่ะมันยังไม่ถึง 500,000 บาท อันนี้จะเห็นว่าทุกตัวคือดันไปที่เพดานสูงสุดของวงเล็กของตัวเองหมดเลยนะคะ แต่จะเห็นว่าถ้าชีวิตจริงอันนี้เพิ่งจะแอบแซวนิดหน่อยนะคะว่ามันเป็นเคสอย่างนี้ได้ยากมากนะคะ เงินเดือนทั้งปี 360,000 จะซื้อลดหย่อนกันถึงขั้นกับ 250,000 เลยเหรอคะ อันนี้ก็อาจจะ เยอะไปนิดนึงนะคะ ก็ชีวิตจริงอาจจะทำได้ยาก ถ้าเราไม่ได้มีรายได้ส่วนอื่นจากคนอื่นมา support นะคะ คราวนี้มาอีกเคสหนึ่งคือเคสที่อาจจะมีรายได้สูงขึ้นมานิดนึงอ่ะสมมุติว่ามีรายได้สัก 150,000 บาทละกันต่อเดือนนะคะ ปีหนึ่งก็คือ 1.8 ล้านเนาะมี Provident Fund อยู่ที่ 5% ก็คือ 90,000 เหมือนเดิมนะคะ 90,000 5% ของ1.8 ล้านก็คือ 90,000 นะคะ ซื้อประกันบำนาญไว้เท่าเดิมเลยค่ะ ปีละ 20,000 บาท จะเห็นว่าตอนนี้ SSF เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ 30% แล้ว เพราะว่ามันถูก cap ที่เพดานสูงสุดที่ 200,000 บาทนะคะ SSF ก็จะซื้อได้แค่ 200,000 นะคะ แล้วก็ RMF ก็จะซื้อได้แค่ส่วนที่เหลือ เห็นไหม เพราะว่ามันเริ่มเต็ม cap ที่ 500,000 บาทแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการในการแบบคำนวณวงเงินนะคะ แต่จริงๆมันก็แล้วแต่ด้วยแหละว่าเราอ่ะจะเอาอะไรมาก่อนนะคะ จะเอา RMF มาก่อนหรือจะเอา SSF มาก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าเพดานมันคือ 500,000 บาทอยู่ดีนะคะ ที่ห้ามเกินเนาะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านบริหารจัดการกันยังไง จะเอา SSF มาก่อน หรือจะเอา RMF มาก่อน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้คือวิธีการในการดูวงเงินแบบง่ายๆว่าโอเค เราคำนวณวงเงิน step เป็นแบบไหน flow ในการคำนวณเราต้องคำนวณอะไรมาก่อนมาหลัง นะคะ ก็แล้วแต่ทุกท่านไปเลือกได้ว่าจะเอา SSF หรือว่าจะเอา RMF อย่างเดียว ก็แล้วแต่ท่านไปบริหารจัดการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียการซื้อการขายต่างกันบ้างนิดหน่อยการถือครองเนาะเมื่อกี้อย่างที่คุยกันไปนะคะ ก็ลองไปดีไซน์ให้มันตอบโจทย์กับแผนการเงินของแต่ละท่านดูนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพื่อไม่ให้ทุกคนมีปัญหากับกรมสรรพากรนั่นเอง เวลาคำนวณจะได้ไม่ซื้อเกิน เพราะว่าถ้าซื้อเกินนะคะ มันจะเป็นการผิดเงื่อนไข แล้วก็มีเรื่องของภาษีโทษปรับต่างๆ ที่ต้องเสียเพิ่มเติมอะค่ะตามมานะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ที่ Line @meemoney เนาะใครที่สนใจอยากเปิดบัญชีกองทุนรวม SSF RMF นะคะ กับ Finnomena ปุ้นเป็น FA อยู่ทางนั้นนะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน แนะนำกองทุนแนะนำการคำนวณได้ว่า โอเคคำนวณถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการจัดการเงินนะคะ แล้วก็อย่าลืมวางแผนภาษีเปลี่ยนภาษีเป็นเงินออมกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ